รรสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้วันพีชไฟนอลซาก้าสุดเข้มข้นเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับกลุ่มของ4จกักรพรรดิอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นขุมกําลังที่ใหญ่มากๆนะครับและอันตรายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้สําหรับกองทัพเรือนั่นก็คือกลุ่มพันธมิตรอดีตเจเทพโจรสลัดอย่างคลอสกิล ที่มีการเปิดตัวมาในเรื่องเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีการเล่าถึงกลุ่มนี้บ่อยนักแต่ว่าในโลกของวันพีซเนี่ยคือเรียกได้ว่าเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานก็สร้างผลงานสถานโลกกันไปจนฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยนั่งไม่เป็นสุขแล้วนั่นก็คือการที่กลุ่มนี้นะครับมีทั้งเงินทุนและอำนาจโดยเฉพาะอันมีเงินนี่เด็ดสุดเลยเพราะว่ากลุ่ม cross skill เนี่ยมีการประกาศตั้งค่าหัวเหล่าทหารเรือไปทั่วโลกนะครับทำให้เกิดความวุ่นวายไปทุกหย่อมย่า เขไม่ใช่แค่โจรสลัดเท่านั้นที่อยากได้เงินค่าหัวของทหารเรือนะครับแม้แต่เหล่าประชาชนที่ทหารเรือเนี่ยต้องคอยปกป้องพวกเขากระหันมารอบแทงข้างหลังทหารเรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเพราะว่าเงินมันหอมเนอะหรือว่าต้องการชีวิตที่สุขสบายไม่ต้องอยู่อย่างอดออดอยากๆหรือว่าอาจจะหมดไปกับบอลพรีเมียร์ลีกเยอะอะไรก็ตามแต่ สิ่งนั้นทําให้ทางกองทัพเรือรู้สึกว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากรในองค์กรมากๆต้องรีบจัดการผู้คลอสสกิลโดยเร็วเพราะว่าล่าสุดนี่ก็เสียขุมกําลังระดับพเลเรือโทที่เก่งๆและดีๆไปอีกคนหนึ่งแล้วซึ่งกระแสะตอบรับของคลอสสกิลนะครับถือว่าประสบความสําเร็จอย่างมากเพราะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเวลาอันสั้นด้วยความโด่งดังของตัวเมมเบอร์แต่ละคน และกองทัพเรือก็เพ่งเล็งเป็นพิเศษว่าไอ้กลุ่มนี้มันอันตรายด้านกุลซือของกลุ่มอย่างเซอร์ครอกโคไดนะครับก็พึงพอใจอย่างมากเพราะว่าจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยคือต้องการที่จะสร้างยูโทเปียหรือดินแดนในอุดมคติเป็นอาณาจักรที่มีกองกําลังอันยิ่งใหญ่จนยากที่ใครจะมาเทียบได้ สิ่งที่จําเป็นคืออํานาจและเงินเพราะสามารถใช้เงินซื้ออํานาจได้แม่คนมีตังนี่แม่งดีไปหมดเลยนะซึ่ง2หุ้นส่วนใหญ่ของ Crosskill ก็คืออดีต7เทพโจสลัดเซอร์คลอโคได้นะครับกับดราคิวมีฮอกที่อีกคนนึงเนี่ยชอบในการใช้ชีวิตอย่างสงบแต่พอระบบ7เทพโดนยุบเนี่ยเขาก็โดนกองทัพเรือมาตามลังควานนะครับจนต้องกลับเข้าสู่วงการอีกจนได้ ส่วนอีกคนหนึ่งคือเคยทำตามความฝันของตัวเองด้วยแผนการอันสุดชั่วในการก่อตั้งองค์กรรับใต้ดินและคอยคุกคามอาณาจักรอื่นนะครับคนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกซึ่งหลังจากโดนกลุ่มหมวกฟางถล่มองค์กรไปทีหนึ่งแล้วส่วนตัวเองเนี่ยโดนจับยัดคุกนะครับก่อนที่จะถูกย้ายไปยังอิมเพลดาวอีกต่อแต่สุดท้ายก็ได้ลูฟี่หมวกฟางคนเดิมนี่แหละที่พาออกจากคุก เขาก็เลยได้ออกมาทําตามความฝันของตัวเองต่อไปโดยเริ่มต้นใหม่แบบมีประสบการณ์ทําให้เขาเข้าใกล้ความฝันได้เร็วขึ้นส่วนตัวผู้นําของกลุ่มครอสสกิลอย่างบาร์กี้นั้นเนี่ยเป็นแค่หัวโขนที่เอาไว้ออกหน้านะครับเรียกว่าเอาไว้รับหน้าเสือเลยดีกว่าเพราะว่าเดิมทีเนี่ยคนที่ประสบความสําเร็จนะครับก็คือคลอโคไดส่วนบาร์กี้เนี่ยเป็นลูกหนี้เพราะว่าบริษัทบาร์กี้เดลิเวอรี่ของตัวเองเนี่ยถึงจะเป็นธุรกิจที่มันจเจริญรุ่งเรืองมากๆแต่ว่า ด้วยความที่มีคนอยู่เยอะมากนะครับก็เลยต้องใช้เงินเยอะตามไปด้วยบัญชีก็เลยอยู่ในขั้นวิกฤตซึ่งหลังเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายนะครับช่วงล่าเจ็ดเทพจอรสลัดพวกเขาก็ได้มาร่วมหัวจมท้ายกันนะครับโดยที่คลอคโคไดนยดจริงๆแล้วมาทวงหนี้นะครับแต่ว่าบาร์กี้ไม่มีให้บาร์กี้ก็เลยเสนอว่าให้คลอกโคได้นะครับใช้ทุกอย่างของบริษัทบาร์กี้เดลิเวอรี่ได้เต็มที่เลยเพื่อเป็นการใช้หนี้ที่ติดอยู่ ซึ่งด้วยความที่ลูกน้องของกองทัพบ,บากี้เนี่ยเข้าใจผิดนะครับกองทัพเรือรวมทั้งสื่อต่างๆก็เข้าใจผิดเพราะว่าสถานการณ์รูปก,การต่างๆเนี่ยมันให้มากก็เลยกลายเป็นว่าอ้บากี้นอกจากจะอยู่เบื้องหลังของการแหกคุกอิมเพลดาวแล้วมันยังเป็นอดีตลูกเรือของเจ้าแห่งโจรสลัดแถมยังเป็นชายผู้เป็นทั้งเพื่อนและคู่ปรับของสีชช่จักรพรรดิแช้งผมแดงแถมระดับครกโคได้ในยังบุกมาช่วยเขาหลังจากที่มีการยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัด อีกทั้งภาพโปสเตอร์ของกลุ่มไอ้นี่ก็เด่นที่สุดด้วยทําให้กองทัพเรือเนี่ยคิดว่าไอ้นี่แน่นอนทั้งกองกําลังขุมพลังและอํานาจแถมยังมีระดับคล็อกโคไดกับมีฮอคเป็นสมุนมือซ้ายมือขวาอีกโอก้โหคุณสมบัติครบถ้วนขนาดนี้มันก็ต้องเป็น4ี่จกักรัรรดิแล้วละ่ะก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับซึ่งหลังจากการจัดรายการลากไปกระทืบบายคล็อกฮอคนะครับพวกเขาก็เลยประชุมกันได้ข้อสรุปว่างั้นให้บาร์กี้มันตกเป็นเป้าของรัฐบาลโลกไปเพราะว่า มีฮอกเนี่ยก็แค่อยากอยู่อย่างสงบส่วนครอโคไดก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะให้ไอ้นี่มันดึงดูดความสนใจไปพวกเราจะได้ทํางานง่ายขึ้นเพราะตัวของครอโคไดเองเนะครับก็เป็นสไตล์ทํางานอยู่ในเงามืดมาตั้งแต่สมัยบาร็อกเวิร์กแล้วพี่แกเนี่ยก็คงไม่อยากจะเป็นเป้าสายตาขนาดนั้นในระหว่างที่กําลังสร้างตัว โดยค่าหัวปัจจุบันของเซอร์คลอโคไดนะครับก็คือ1,965ล้านเบลีซึ่งเป็นการเล่นคำระหว่างตัวเลขกับชื่อของเขาก็คือคุเลข9นะครับโลจากโลคคืเลข6แล้วก็โกเลข5นะครับก็เป็น9 6 5ก็คือคุโลโกนะครับจากชื่อคุลโโคไดลือของเขานั่นเองนะครับโดยคำว่าคุโลโกนั้นยังหมายถึงคนใส่ชุดดำตามละครเวทีของญี่ปุ่น ที่คอยหลบอยู่ด้านหลังของนักแสดงนะครับคอยรับส่งสิ่งของหรือเปลี่ยนชุดและก็ทําการยกฉากย้ายฉากด้วยนะครับโดยพวกเขาเนี่ยจะใส่ชุดดําที่กลมกลืนไปกับฉากหลังแบบนี้โดยคนที่มาชมการแสดงก็จะต้องทําเป็นมองไม่เห็นพวกเขาด้วยนะครับถือเป็นการให้เกียรตินักแสดงซึ่งพวกเขาเหล่านี้คือตัวละครสําคัญที่ทําให้การแสดงนั้นสมบูรณ์แบบนะครับเป็นฝ่ายสนับสนุนจากในเงามืดโดยในการ์ตูนคุโรโกะโนบาสเกตเนี่ยก็ใช้ธีมนี้กับตัวเอกอย่างคุโรโกะด้วย ซึ่งบทบาทของตัวละครคลอโคไดที่เป็นมาตลอดเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยเคลื่อนไหวอยู่ในเงาตลอดเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งในปัจจุบันด้วยที่ให้บาร์กี้เนี่ยเป็นนักแสดงฉากหน้าส่วนตัวเองนะครับเป็นคุโรโกคอยเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังและในตอนนี้ที่ธุรกิจของเขากําลังไปได้สวยแต่ความทะเยอทะยานของคลอสกิลยังไม่หมดแค่นี้หรอกเพราะผู้นําในฉากหน้าอย่างบาร์กี้นะครับรู้สึกว่าเป้าหมายในปัจจุบันของพวกนี้ที่มีแค่ความมั่งคั่งกับอํานาจเพื่อ สร้างดินแดนในฝันที่มีกำลังทหารมา่วยๆเนี่ยมันช่างกระจอกเหลือเกินเนี่ยแหละโจรสลัดกอ็อแค่อำนาจหรือความมั่งคั่งนะจะไปชิงมาเมื่อไหร่ก็ได้เป้าหมายของพวกเรามันต้องเป็นการคว้าสุดยอดสมบัติอันดับหนึ่งของโลกอย่างวันพีซนุนแล้วก็เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดยังไงละ่ะซึ่งแน่นอนนะครับว่าพอบาร์กี้เป็นคนพูดแล้วมันก็ดูเพ้อเจ้อนะครับเพราะโคดายก็เลยบอกว่าแม่ว่ากันว่าตำแหน่งกับลาบยศนี่จะทําให้คนหลงผิด แต่ไม่นึกเลยว่ามึงจะอาการหนักได้ขนาดนี้แผนหรือการเตรียมการก็ไม่มีสักอย่างและจะทํำยังไงโจสลัดเนะี่ยมันคือธุรกิจนะเฮ้ยส่วนมีฮอกก็บอกว่าไม่เชื่อที่บาร์กี้พูดหรอกเพราะว่าถ้าจะเข้าชิงวันพีชเนี่ยจะให้ไปสู้กับสี่เจกพดททุกคนหรือไงทั้งผมแดงหนวดดําและก็หมวกฟางแต่บาร์กี้ก็สวนทันควันนะครับว่าึ um, แค่แย่งมาและชิงซะก,ก็จบศึกชิงสมบัติเนะี่ยมันอยู่คู่กับโจสลัดอยู่แล้วเว้ยเดี๋ยวคอยดูกูโชว์สเต็ป ว่าแล้วเขาก็โชว์การปลุกใจลูกน้องของคลอสกิลกันแบบลุกโชนโดยไม่สนว่าจะมีตรีนข้างไหนเหยียบหน้าเขาอยู่นะครับและคลอสกิลเนี่ยก็ลุกฮือนะครับด้วยคำพูดของกัปตันบาร์กี้หัวใจของเหล่าโจรสลัดได้ถูกจุดให้ไฟมันลุกโชนขึ้นแล้วซึ่งเอาจริงๆไม่ใช่แค่พวกกองกําลังคลอสกิลนะครับแต่ทั้งตัวของคลอโคดเองนะครับหรืออาจจะรวมไปถึงมีฮอกด้วยก็อาจจะคิดตามคําพูดของบาร์กี้ด้วยก็ได้กับคําพูดที่บาร์กี้บอกนะครับว่า พวกแกสมัยก่อนเคยอยากเป็นอะไรกันล่ะก่อนที่จะเล่าเรื่องของตัวเองนะครับที่เคยทิ้งความฝันไปเพราะพอรู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนเนี่ยก็รู้สึกว่าถอดใจนะครับในจุดนี้เข้าครอคโคได้เต็มๆเพราะว่าถ้าย้อนไปในวันพีซเล่มที่42นะครับตอนที่มิสโกเด้นวีคใช้คัลเลอร์แผลบสีลุ้งแห่งความฝันเนี่ยที่จะสร้างชุดของทุกคนนะครับให้เป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันเราจะเห็นว่าในใจลึกๆของครอคโคได้นั้นนะครับอยากเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ส่วนดัสบอร์เนสหรือมิสเตอร์วันเราอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งก็นั่นแหละครับตัวของครอโคไดเองนะครับลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความฝันเหมือนกันว่าอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดแต่ว่าก็ทิ้งความตั้งใจที่จะทําตามความฝันไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ซึ่งถ้าย้อนไปอ่านในตอนที่ลูฟี่สู้กับครอโคไดในวันพีซเล่มที่23นะครับแล้วจะมีตอนที่ลูฟี่เนี่ยโชว์ความมุ่งมั่นว่าฉันคือคนที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดครอคโคไดเนี่ยก็พูดสวนมาเลยนะครับว่าฟังนะเจ้าหนุ่ม คนที่รู้จักทะเลนี่ถึงแก่นแท้จะไม่มีวันพูดพล่อยๆเช่นนั้นออกมาหรอกนะบอกแล้วไงว่าพวกมือใหม่ไฟแรงอย่างพวกแกที่ทะเลนเนี่ยมีอยู่ถมถืดไปหมดยิ่งรู้ระดับความน่ากลัวของทะเลนี่มากเท่าไหร่ความฝันนั้นก็จะยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยนั่นคือสิ่งที่ชี้ให้เห็นนะครับว่าตัวของข้อโคไดเนี่ยเคยมีความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าแห่งจรสลัดนั่นแหละแต่ว่าพอรู้ซึ้งถึงระดับของตัวเองแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้ซะเหลือกเกิน ในที่นี้นะครับคือในวันพิซดอเล่มที่2นะครับมีระบุไว้ว่าคลอคโคดเคยแพ้ให้กับหนวดขาวเมื่อนานมาแล้วซึ่งโอ้โหให้เจอกับระดับนั้นก็เข้าใจได้แหละคลอคโคดคงรู้ซึ้งถึงความห่างชั้นแล้วก็คิดว่าตัวเองคงไม่มีทางทําได้หรอกก็เลยพักความฝันรมๆมแรงแรง,ง,งอันนั้นเอาไว้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจุดมุ่งหมายของตัวเองเป็นขอแค่สร้างดินแดนและกองกําลังที่แข็งแกร่งของตัวเองได้ก่อนก็พอ แล้วพอเจอเบาะแสของพลูตันเนี่ยก็เลยพยายามตามหาอาวุธโบราณน,นั้นให้ได้นะครับไม่ว่าจะใช้วิธีสุกปโกแค่ไหนก็ตามเพราะว่าเขาต้องการพลังอำนาจมาไว้ในมือก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นในอาราบัสต้านั่นแหละแต่ว่าในปัจจุบันนะครับเขามาถึงจุดนี้แล้วและเขาก็เห็นแล้วว่าชายที่จะแสดงให้เขาเห็นว่าจะต้องเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลยอย่างลูฟี่เนี่ยตอนนี้เป็น4ี่จกักรพรรดิแล้วแถมตัวเขาเองในตอนนี้อยู่ในจุดที่สูงมากๆนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมศึกชิงวันพีตกันในช่วงท้ายได้ด้วยนะ ยังไงเนี่ยก็น่าจะต้องเอาด้วยอยู่แล้วลหละซึ่งไอ้กลุ่มเนี้ยก็ตลกดีตรงที่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ลูกน้องของบาร์กี้เนี่ยมันทําเลยเถิดอะไรยังไงนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะลากบาร์กี้เข้าไปลุมยำด้วยความโมโหแล้วก็สุดท้ายก็แบบเอาวะมาถึงขนาดนี้แล้วก็เลยตามเลยไปเลยก็แล้วกันทั้งเรื่องข่าวนะครับเรื่องโปสเตอร์มาถึงเรื่องเรืออีกที่ดูท่าว่าแบบว่าถึงจะไม่พอใจนะครับในดีไซน์เรือแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็คงจะขึ้นเรือไปด้วยกันนั่นแหละ และก็คงไม่ได้ไปสั่งเปลี่ยนดีไซน์อะไรนะครับคอนเซปของตัวหลักกลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแนวแบบเอาเถอ้นั่น,นก็มาแล้วดังน,น,นั้นสุดท้ายแล้วยังไงคลอสกิลเนี่ยน่าจะเข้าร่วมศึกชิงวันพีซในตอนท้ายแน่ๆละ่ะทีนี้เรามาดูขุมกําลังหลักของกลุ่มกันบ้างนะครับนอกจากกุลซือโฉดอย่างคลอโคไดาสายโลเกียแล้วคลอสกิลเรายังมีสุดยอดหน่วยต่อสู้ที่มีดีกรีระดับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมีฮอกชายตาเย,ยวนะครับ ผู้ที่ถูกยกย่องว่าฝีมือดาบของเขานั้นเหนือกว่าแช้งผมแดงซะอีกสเกลพลังนี่อยู่ในระดับที่น่ากลัวมากๆนะครับซึ่งส่วนนี้คงต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงเผื่อโลกโซเชียลย่นคิว้วและกำลังจะพิมพ์เถียงกันไปรอบที่4,570นะครับคือตอนที่มีฮอกชายตาเหี่ยวนะครับประดาบหรือสู้ตัดสินกันหลายครั้งหลายครากับแชงผมแดงตอนนั้นแชงก็ยังไม่ได้ถูกเรียกเป็นสจกักรพรรดินะครับ และตอนที่แช้งเสียแขนให้กับลูฟี่เพื่อช่วยเจ้าแห่งทะเลตอนนั้นเนี่ยแช้งก็ยังไม่ได้ถูกเรียกเป็น4จกักรพรรดินะครับและหลังจากที่แชงเสียแขนไปในตอนนั้นมีฮอกก็ไม่เคยคิดที่จะสู้ตัดสินกับคนที่เหลือแขนแค่ข้างเดียวอีกเลยและ2คนนี้ก็ไม่ได้สู้กันอีกเลยนะครับมาคงเล่ากันแทนโดยในส่วนของแชงนะครับถึงจะเสียแขนซ้ายอันสําคัญยิ่งไปแต่ว่า เส้นทางโจรสลัดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ถดถอยลงไปนะครับรวมถึงฝีมือและความยิ่งใหญ่ของกลุ่มโจรสลัดผมแดงด้วยและแชงเนี่ยก็ถูกเรียกว่าสี่จักรพัิในภายหลังอันนี้เข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับกับการที่ตัวละครในเรื่องบอกว่ามีฮอคชายตาเหี่ยวนักดาบอันดับหนึ่งของโลกผู้มีฝีมือดาบเหนือกว่าแชงผมแดงซะอีกไม่ได้หมายความว่าแชงในปัจจุบันจะด้อยกว่าหรือสู้มีฮอคไม่ได้พ่ะน,นะและที่แน่ๆคือระดับฝีมือของมีฮอคเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับผมแดงแน่ๆอยู่แล้วนะครับไม่ห่างกันมากหรอก ส่วนอายุเนี่ยก็ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับมีฮอกอายุ43ส่วนแชงเนี่ยอายุ39ซึ่งทั้ง2คนนี้ก็เกิดวันเดียวกันด้วยนะครับคือวันที่9มีนาคมอันนี้ถ้าหากว่าคลอสกิลเข้าชิงชัยนะครับในตอนท้ายการจะได้เห็นมีฮอกกับผมแดงมาเจอกันอีกเนี่ยไม่ว่าจะสู้กันหรือไม่นะครับหรือแค่มาคุยกันเหมือนเดิมผมว่ามันก็ดูเจ๋งดีคือแค่ตะโกนทักทายกันนี่ก็หายแล้วนะครับเพราะว่าอย่างในมาลีนฟอร์ดนี่2คนนี้เขาก็ไม่ได้ทักทายกันบ้างเลย ส่วนเส้นทางสำหรับคลอสกิลนะครับในการจะเข้าร่วมศึกชิงวันพีซในท้ายเรื่องนี้หนทางในการที่จะครอบครองโรสโพเนกริฟเนี่ยก็คือต้องไปแย่งชิงมาตามวิธีของโจสลัดแบบที่บาร์กี้บอกนั่นแหละเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีผู้ครอบครองหมดแล้วแล้วก็ดูภาพแล้วเนี่ยคลอสกิลมันคงจะไม่ออกผจญภัยไปจนเจอโรสโพเนกริฟเองแน่ๆเว้นแต่ว่ามันจะดวงดีไปเจอกับชายผู้มีแผลไม่ไฟนั่นแหละครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วหากร่วมมือกับ4จกักรพรรดิคนใดคนหนึ่งในนั้นนะครับ mm. ก็ไม่จําเป็นจะต้องไปเก็บโลดโพนิกลิฟทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับแค่ตามเข้าไปหรืออาจจะตกกระไดพลอยโจรต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะพาบาร์กี้ไปสู่เกาะสุดท้ายได้ก็ได้ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่าบาร์กี้จะได้ไปลาฟเทลเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นความเพ้อเจ้อที่ผมมโนโขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าคือผมอยากเห็นตอนที่ทั้งแชงและบาร์กี้เนี่ย สองคนนี้ได้ไปถึงที่ลาฟเทลจริงๆตามที่พวกเขาเคยพูดกันไว้เมื่อสมัยเด็กนะครับไม่ว่าจะในสถานการณ์แบบไหนอะนะเพราะเราเองก็เห็นแล้วว่าตั้งแต่ตอนที่บาร์กี้ยังเด็กนะครับเขาก็คาดหวังในตัวแงคงว่าคนที่จะสารต่อความฝันของกับดันโลเจอร์ให้ได้เนี่ยมันต้องเป็นแก่สิแงคงและดูเหมือนว่าเขายังจําสิ่งนั้นไว้ได้เสมอนะครับพอสถานการณ์ล่าสุดหลังจากผ่านมา24ปีบาร์กี้ได้เห็นว่าแงคงเริ่มเคลื่อนไหวแล้วในศึกชิงวันพีซ ตัวเขาเนี่ยก็เลยมีไฟในโจรสลัดลุกโชนขึ้นมาอย่างเต็มเปี่ยมและพากันปลุกไฟในใจของเหล่าโจรสลัดใต้อานัตของตัวเองให้ลุกโชนช่วงนะครับแล้วก็พร้อมเข้าร่วมสึบชิงวันพีทด้วยความทะเยอทยานซึ่งดูแล้วบากี้เนี่ยก็น่าจะพกมาแค่ความทะเยอทยานนั่นแหละครับอ๋อพกดวงมาด้วยส่วนเรื่องพัฒนาฝีมือตัวเองให้เก่งขึ้นอันเนี้ยยากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียป้ายยี่ห้อคาแรคเตอร์ตัวฮาของเรื่องไป อาจารย์โอดะแกคงจะไม่เขียนให้บาร์กี้มันเก่งในเร็วๆนี้แน่นะครับส่วนบาร์กี้ที่เปิดใจคุยว่าตัวเขาเองเคยมีความฝันว่าอยากเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเหมือนกันแต่ว่าพอได้เจอแช้งแล้วรู้ซึ้งถึงความเก่งกาจของแช้งก็เลยล้มเลิกความฝันไปแล้วก็อยากให้แช้งเนี่ยได้เป็นราชาโจรสลัดแทนพอตอนที่แยกทางกันเนี่ย บารกี้เห็นว่าแช้งยังไม่คิดที่จะไปลาฟเทลนะครับพี่แกก็เลยเข้าใจว่าฉันมองแกผิดไปเลยเนี่ยแช้งบัดซบจริงๆเลยก็เลยไม่ได้ร่วมทางไปกับแช้งนะครับแต่ว่าแยกย้ายกันไปตั้งกลุ่มเจ้าสลัดของตัวเอง ซึ่งประโยคทิ้งท้ายที่บาร์กี้พูดไว้กับแช้งว่าถ้าได้เจอหน้ากันอีกวันนั้นเราจะเป็นศัตรูกันอันนี้เนะี่ยดูเท่ดีเพราะตอนสงครามมาลีนฟอร์ดนะครับพวกเขาได้เจอกันอีกบาร์กี้เนี่ยก็ทําทีแสดงตัวเป็นศัตรูของแช้งแต่ว่าแช้งก็ทําตัวเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมนะครับอยากเห็นตอนที่เขาเจอกันอีกในฐานะสี่จักรพรรดจังเลยว่าบาร์กี้เนี่ยจะมีท่าทียังไง ส่วนวันนี้นะครับก็ขอจบมุมพูดคุยเกี่ยวกับสีจกักรพรรบา์กี้และคลอสกิลกับการเข้าร่วมศึกชิงวันพีซไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงแว่นที่ใส่แล้วเข้ากับรูปหน้าก็ต้องอ p ป i s ส กับกรอบแว่นรุ่นใหม่สุดเท่มาคู่กันทั้งรุ่นทรงกลมอย่างแฟนทอมที่ตะล่อมแสงสีฟ้าออกไปหรือรุ่นสปิดไฟในทรงเหลี่ยมวัสดุชั้นเยี่ยมทั้งคู่อย่าง e x o t e c Stainless Steel ใส่ชิวๆกับหูฟังน้ำหนักเบาจังสั่งทำแว่นสายตาก็ได้ชอบทรงไหนก็เลือกหยิบได้เลยหรือจะเสยทั้งคู่ก็ลองดูกันได้และอย่าลืมใช้โค้ดกราดิอุสเพื่อรับส่วนลดอีก100บาทได้ต่างหากสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่จนถึงจุดๆุดนี้นะครับแล้วก็ กลับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับโดยเฉพาะคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับทั้งในระดับ300% N Credit ในระดับสูงสุดที่แสดงชื่อบน h อ l l o f Fame นะครับและระดับเป็นร้อยเลยหรอพี่แล้วก็ระดับใจดีจังเลย20บาทขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยซัพพอร์ตกันมาในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับช่วงนี้เวลาผ่านไปไวจังเลยผมแวะเจ็บคอร้อนในไปไม่กี่วันมันจะวันอาทิตย์แล้วเนี่ยเฮ้ย และเดี๋ยวตอนใหม่ก็จะมาแล้วคลิปของตอนเก่ายังไม่เสร็จดีเลยผมก็เลยต้องเร่งมือแล้วนะครับเชฟกันอีกจนได้นะครับในขณะที่คลิปเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆในวันพีซที่ยังคงดองไว้อยู่นก็มากขึ้นเรื่อยๆไว้จะหาช่วงเวลาที่ทําคลิปลงได้อย่างบ้าคลั่งหรือที่เรียกว่าสัปดาห์วันพีซบ้างนะครับไหนๆก็เห็นบาร์กี้ปลุกไฟในใจของโจสลัดให้ลุกโชนนะครับเราต้องปลุกไฟวันพีซในใจให้ลุกโชนนะครับมานั่งทําคลิปกันครับวันข้ามคพืนอีกบ้างแล้วละ่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเรว,วันแล้วก็ไลฟ์สตรีมคุยกันในตอนใหม่นะครับก็สุดท้ายนี้ฝันดีทุกคนครับผม